ตอนนี้เราก็จะ ให้ทีมงานนะไปโปรยกลีบดอกไม้นะครับ ตามหลุมต่างๆให้ทั่วไซต์นะครับก็มีสตังค์ด้วยนะตังเหรียญ เงินเหรียญทอง นะครับแล้วก็นี่ก็ไปโรย โปรย กลีบดอกไม้นะเพื่อเป็นสิริมงคล ก็มีดอกไม้ที่เป็นชื่อมงคลนะเป็นกุหลาบ ดาวเรืองมะลิ แล้วก็ อะไรดอกบานไม่โรยบานไม่รู้โรย นะ บานไม่รู้โรย หลายอย่าง นะก็รวมๆกันอันนี้ก็ไปซื้อที่ตลาดไทยได้นะเขามี เขาเรียกว่า เอากลีบดอกไม้เนี่ย เขาเรียกว่าฉีกออกมาใส่ถุงแล้วก็พร้อมที่จะใช้ได้เลยนะก็สะดวกนะไม่ต้องมาฉีก นะก็อันนี้ก็ไปโรยให้หมดให้ครบนะเพราะซื้อมาเยอะมากนะครับ อาจารย์บอกว่าให้โรยให้ทั่วไซส์นะก็เลยซื้อมาเยอะนี่ก็โรยให้มันทั่ว ก็ดูตรงนี้ก็จะมีความสวยงามนะ แล้วก็ จุดต่างๆก็มีดอกไม้มงคลนะกลีบดอกไม้ สวยงามเต็มไปหมดนะครับ นี้ก็ น่าจะโรยจบครบถ้วนแล้ว นะครับตามหลุมต่างๆก็จะมี ดอกไม้กลีบดอกไม้เมื่อสักครู่นี้โรยครบหมดแล้วนะครับ แล้วก็มีสตังเหรียญเนาะเตรียมตังเหรียญ ต่อไปเราก็จะเป็นพิธียกเสาโทนะครับเหมือนเดิมนะครับ จริงๆมันมี footing ด้วยนะแต่ว่าหนักนะ <laughs> ยกลงไม่ไหว นั่นเหล็ก16นะ RB 16นะแล้วก็ห่างกันแค่10 เซนนะ ดูจากเสานี่นะอันนี้ RB 20นะตัวเสานี่นะครับถือว่า เสา ใช้เหล็กใหญ่มากนะ แล้วก็ระยะแอดเนี่ยก็แค่10นะครับถือว่าถี่มากทีเดียว นะครับ ดูแล้วแบบ ถ้าดูในแบบเนี่ยอาจจะไม่รู้สึกว่ามันใหญ่นะแต่ว่าพอดูของจริงแล้วรู้สึกว่า เหล็กใหญ่มากนะงั้นเจ้าของบ้านนะที่เป็นบ้านหลังนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับความมั่นคงแข็งแรง เกินความ จำเป็นอยู่เยอะเลยทีเดียวนะถือว่ามั่นคงแข็งแรงนะครับอันนี้ก็ จะมีพิธีนะครับ เอาช่วยกันจับสายสิญจน์ด้วย ไม่ต้องแล้วช้าแล้วนะ นี่แล้วก็โฮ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  เอาช่วยกันโฮหน่อยโฮหน่อย โฮหน่อย <laughs> ต้องมีเสียงโฮนะมีความคึกคัก เฉพาะเสาอย่างเดียวนี่ก็ลำบากเลยนะครับเพราะความหนักมากนะ หนักมากเดี๋ยวเราตั้งไว้เฉยก่อน นี้ทีมงานของเราก็อาจารย์ดาวนะและลูกทีมเนี่ยก็ ประมาณ12ชีวิตก็เตรียมการต่างๆนะเป็นทีมเวิร์กดีมากนะไม่มีความขัดข้องในไซต์งานเลย นะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์ดาวด้วยนะครับที่เตรียมทุกอย่างให้เรียบร้อยเมื่อคืนก็อยู่กัน 2-3 ทุ่มนะเพราะว่าผูกเหล็ก เสาที่ยังไม่เสร็จนะครับก็เลยต้องทำให้เสร็จนะส่วนผมก็เตรียมถึงประมาณทุ่มกว่าๆมาถึงที่นี่ เพราะว่า ซื้อของหลายอย่างมาก แล้วก็จะยึดไว้ก่อน นะครับเดี๋ยวเราค่อยทำจริงอีกทีเอาก็เสร็จพิธี นี่เจ้าของบ้านนะคุณกฤษแล้วก็นี่เป็นทีมงาน น่าจะเสร็จพิธีแล้วเพราะว่ามัน ร้อนสุดๆเลย เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยเรา เอาเท่านี้ก่อนแต่ว่า ท่านที่เป็นเจ้าของบ้านก็ต้องเตรียมหลายอย่างนะเช่นเตรียมไม้ค้ำเตรียมเชือกสำหรับดึงเตรียมแรงงานคนด้วยนะครับจะให้แขกมาช่วยดึงนี่มันไม่ได้นะ พวกแขกไม่มาร่วมงานก็ อยู่กันอย่างนี้ ไม่ค่อยมีที่ให้อยู่นะร้อนมาก มีตู้คอนเทนเนอร์ออฟฟิศชั่วคราวอยู่เหมือนกันแต่ว่า ไม่ค่อยมีใครไปใช้นะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมก็จะจบคลิปนี้ แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราพลิกกัน ยึดเสาก่อนนะ ยึดเสาให้เรียบร้อยก่อน นี่ต้องขอขอบคุณอาจารย์ดาวด้วยนะครับที่ ช่วยดำเนินการทุกอย่างเสร็จสิ้นเรียบร้อยตามกำหนดการด้วยดี เดี๋ยวเราก็จบกันเท่านี้ก่อนนะครับ เราจะเห็นว่ามีดอกไม้กลีบดอกไม้เต็มหมดนะครับวันนี้สวยงาม เป็นสิริมงคล นะสมตามที่ตั้งใจไว้นะครับ ถามว่าวันนี้ใช้งบประมาณกี่บาทนะในการทำพิธี เข้าใจว่าซื้อของต่างๆเนี่ย ก็ ประมาณมารวมๆก็เป็นหมื่นนะ รวมทั้งของที่สั่งซื้อมาแล้วของที่ เป็นของสดนะครับก็หลายพันอยู่นะ แล้วก็ต้องให้อาจารย์ ก็กะว่าจะให้สัก หลายบาทนะเจ้าของบ้านบอกรวมๆแล้วก็ตั้งงบไว้ 20,000 นะครับ เป็นข้อมูลอ้างอิงเท่านี้ก่อนนะครับ จบเท่านี้ก่อนนะครับ